สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี จากฝั่งเยอรมันนะคะ วันนี้รัฐมาในฐานะประชาชนนะคะ มาชื่นชม อภิปรายของฝ่ายค้านนะคะ ฝ่ายค้านทำงานเพื่อประชาชนนะคะ ออกมาอภิปรายนะคะ คณะรัฐมนตรีช่อฉนนะคะ ไม่โปร่งใสในการทำงานนะคะ ขอชื่นชมทุกท่านเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ พรรคก้าวไกลนะคะ อภิปรายได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็พรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆพรรคด้วยนะคะ ที่รัฐไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ออกมา พูดถึงคณะรัฐมนตรีที่ไร้ประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ให้ประชาชนของเราได้รับรู้ความจริงนะคะ ได้หูตาสว่างนะคะ แล้วก็ฝากประชาชนนะคะ ประชาชนในประเทศเรานะคะ ประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศนะคะ ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ให้พวกมากรากไปนะคะ ก็ชื่นชมฝ่ายค้านทุกท่านเลยนะคะสสฝ่ายค้านทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็คุณรังสิมันต์โรมนะคะ ก็อภิปรายได้ถึงพริกถึงขิงมากๆเลยนะคะ ได้เนื้อใจความล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็คุณ วิโรจน์ด้วยนะคะ คุณวิโรจน์ด้วย สสก้าวไกลด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะคะ หลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะ ที่รัฐไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ก็ชื่นชมขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็นะคะ บ้านเมืองของเรานะคะ ก็ต้อง มีรัฐมนตรีที่ทำงานไม่โปร่งใสนะคะ ก็ต้องมีสสนะคะ เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนของเรานะคะ จะได้รับรู้ความจริงนะคะว่า ในรัฐสภานะคะ มีความไม่โปร่งใส ยังไงนะคะ ประชาชนจะได้รับทราบนะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ก็มาในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ